เคยสงสัยกันไหมครับว่าท่ามกลางสกุลเงินดิจิตอลที่มีเป็นพันๆสกุลทำไมชื่อของบิตคอยน์ถึงยังคงโดดเด่น และเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกไปถึงคำตอบที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของเงินตรากันครับ ใช่ครับ นั่นแหละคือคำถามสำคัญเลย ท่ามกลางเหรียญเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเหรียญที่เกิดขึ้นมาใหม่ทุกวัน อะไรคือจุดประสงค์ที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังบิตคอยน์กันแน่ ที่ทำให้มันแตกต่างจากสกุลเงินอื่นๆทั้งหมด คือสำหรับหลายๆ คนเนี่ยนะจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจบิตคอยน์มันไม่ได้มาจากเรื่องเทคโนโลยีที่ซับซ้อนอะไรเลยครับ แต่มันมาจากความรู้สึก เอ๊ะ ในใจลึกๆว่าระบบเศรษฐกิจที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้ มันมีอะไรไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่า ทีนี้เพื่อจะตอบความรู้สึกนั้นได้เนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลเลยครับ ไม่ใช่แค่จุดกำเนิดของบิตคอยน์นะครับ แต่เป็นจุดกำเนิดของเงินเลยทีเดียว เพื่อไปทำความเข้าใจบาปกำเนิดของมัน ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมัยก่อนนู้นเลย เวลาจะซื้อจะขายของกันเนี่ยมันวุ่นวายขนาดไหน ใช้ก้อนทองแลกกัน ก้อนนี้เล็กก้อนนั้นใหญ่ ความบริสุทธิ์ก็ไม่เท่ากันอีก กว่าจะตกลงราคากันได้ การค้าขายแทบไม่เดินหน้าเลยครับ จนกระทั่งรัฐบาลก้าวเข้ามาแล้วบอกว่าโอเค เรามาสร้างมาตรฐานกัน ก็คือการทำเหรียญกษาปณ์ขึ้นมา พอทุกเหรียญมีค่าเท่ากันเป๊ะ การค้าก็เหมือนติดเทอร์โบเลยครับ เศรษฐกิจเติบโตแบบก้าวกระโดด ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่การแก้ปัญหาด้วยการรวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางแบบนี้ มันกลับสร้างสิ่งยั่วยวนที่อันตรายมากๆขึ้นมา นั่นก็คืออำนาจในการควบคุมปริมาณเงินทั้งหมดไว้ในมือคนคนเดียว และประวัติศาสตร์ก็บอกเราครับว่าถ้ามีอำนาจแบบนี้เมื่อไหร่ มันจะเกิดอะไรขึ้น ดูอย่างจักรวรรดิโรมันเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ สิ่งที่ผู้ปกครองทำอะเหรอครับ ง่ายมาก ค่อยๆ ลดสัดส่วนแร่เงินในเหรียญลงทีละนิดๆ แล้วเอาโลหะถูกๆ มาผสมแทนทำไปทำไม ก็เพื่อที่จะปั๊มเหรียญออกมาได้เยอะขึ้นยังไงล่ะครับ แล้วก็เอาเงินที่เสกขึ้นมาเนี่ยไปใช้จ่ายอย่างลับๆ และผลที่ตามมาก็คือหายนะเลยครับ เงินเฟ้อมันพุ่งกระฉูด คนก็หมดศรัทธา ไม่เชื่อในเงิน ไม่เชื่อในรัฐบาลอีกต่อไป แล้วพอเศรษฐกิจพัง ความเชื่อมั่นพัง จักรวรรดิที่ว่ายิ่งใหญ่ก็อ่อนแอลงจากข้างใน จนล่มสลายไปในที่สุด เห็นไหมครับว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจด้วย เรื่องของโรมเนี่ยฟังดูเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ไกลตัวใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าปัญหาเดียวกันเป๊ะๆมันไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่เปลี่ยนโฉมหน้า แล้วก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคของเรานี่เอง ศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็คือภาพฉายซ้ำของเรื่องราวในกรุงโรมเลยครับ แต่คราวนี้ตัวเอกคือเงินกระดาษ เริ่มจากที่หลายประเทศบอกว่าขอเลิกผูกเงินกับทองคำชั่วคราวก่อนนะ ต้องพิมพ์เงินไปทำสงคราม ไปไปมามาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อเมริกาก็ประกาศตัดขาดเงินดอลลาร์ออกจากทองคำอย่างถาวร นั่นคือวินาทีที่เงินกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรมาค้ำประกันอีกต่อไปเลยครับ คำเปรียบเทียบนี้ผมว่ามันเห็นภาพชัดมากๆเลยนะ เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนน้ำในถังที่มันระเหยไปตลอดเวลา มูลค่ามันลดลงทุกวันจากเงินเฟ้อ นั่นทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แค่เพื่อจะเติมน้ำในถังให้มันเต็มเท่าเดิม ไม่ต้องพูดถึงการทำให้มันเพิ่มขึ้นเลย แล้วพอระบบมันเป็นแบบนี้ที่การออมเงินกลายเป็นเกมที่ไม่มีวันชนะ การวางแผนระยะยาว มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ผลกระทบมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเงินในกระเป๋าครับ แต่มันลามไปถึงโครงสร้างสังคม กระทบไปถึงสถาบันครอบครัว เมื่อทุกคนต้องดิ้นรนเอาตัวรอด จนไม่มีเวลาให้กันและกัน เอาละครับ เราคุยกันถึงปัญหาที่มันหยั่งรากลึกมาเป็นพันๆปีแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วทางออกล่ะ มันมีทางออกไหม และนี่แหละครับ คือจุดที่บิตคอยน์ก้าวเข้ามาในเรื่องราวของเรา ในฐานะ solution ที่ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจ มีคนหนึ่งครับ ชื่อ Michael Saylor เขาใช้คำที่น่าสนใจมาก เขาเรียกบิตคอยน์ว่าเป็นเงินตราที่ผ่านการออกแบบเชิงวิศวกรรม คือมันไม่ใช่เหรียญที่เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันคือสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะทาง ปัญหานี้แหละครับ ปัญหาที่เรื้อรังมาตั้งแต่สมัยโรมัน ทีนี้เรามาดูกันชัดๆเลยว่ามันถูกออกแบบมาแก้ปัญหายังไง ปัญหาแรกการด้อยค่าที่ผู้ปกครองแอบลดคุณภาพเงินใช่ไหมครับ บิตคอยน์แก้ด้วยการกำหนดปริมาณตายตัวไว้เลยที่ 21 ล้านเหรียญจบ ไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ ต่อมาปัญหาการขนส่งที่สมัยก่อนมันยุ่งยาก บิตคอยน์เป็นดิจิตอลครับ โอนมูลค่าเท่าไหร่ก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ในโลก เหมือนส่งอีเมล แล้วก็ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด การรวมศูนย์อำนาจ บิตคอยน์ก็แก้ด้วยการกระจายศูนย์ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครคุมได้ ไม่มีใครเปลี่ยนกฎได้ตามใจชอบ โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่าบิตคอยน์ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาในอดีต คำถามต่อไปก็คือ แล้วเป้าหมายสูงสุดของมันคืออะไรกันแน่ วิสัยทัศน์ที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีนี้คืออะไร คือในมุมมองของหลายๆ คนนะครับ ระบบการเงินในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากจักรวรรดิในอดีต ที่กำลังค่อยๆ เสื่อมถอยลงอย่างช้าๆ และอาจจะหลีกเลี่ยงการล่มสลายไม่ได้ มันคือวัฏจักรเดิมๆ ที่ประวัติศาสตร์เคยแสดงให้เราเห็นมาแล้ว ดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้ บทบาทของบิตคอยน์จึงไม่ใช่การเป็นอาวุธไปโค่นล้มระบบเก่านะครับ ไม่เลย แต่คือการทำหน้าที่เป็นเหมือนเรือชูชีพ หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้นก็คือเรือโนอาห์ที่คอยเก็บรักษามูลค่าเอาไว้ เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าถ้าวันหนึ่งระบบเก่ามันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ อารยธรรมของเราจะได้ไม่ต้องกลับไปเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ต้องผ่านยุคมืดที่ยาวนาน แต่สามารถใช้รากฐานที่มั่นคงนี้ สร้างเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมาได้ทันที และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อครับว่า เงินตราในรูปแบบที่ไม่มีใครทุจริตได้ ไม่มีใครควบคุมได้ จะสามารถทำหน้าที่เป็นเรือชูชีพ ให้กับอนาคตของระบบการเงินโลกได้จริง ๆ หรือไม่